รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะฮะกับผมบอส Mega Moto นะครับหรูหราสวยจัดดูดีมีชาติตระกูลนะครับดูมีระดับไปอีกขั้นหนึ่งนะครับแน่นอนครับถ้าพูดมาคำนี้นะครับหลายท่านนะครับอาจจะนึกถึงรถแบรนด์ยุโรปนะครับบอกเลยนะครับวันนี้เลือดซามูไรแรงนะครับรถญี่ปุ่นก็หรูหราไม่แพ้กันนะครับถ้าไม่เชื่อนะครับมาดูเจ้าคันนี้เลยนะครับเจ้า Toyota Crown นะครับ Royal Saloon นะครับคันนี้ปี 2003 นะครับสภาพสวยจัดพร้อมใช้แน่นอนนะครับพร้อมนั่งไปกินข้าวตามโรงแรมได้ทันทีถ้าไม่เชื่อเหรอมาดูกันเลยครับ หลายคนนะครับที่ติดตามหน้าเพจนะครับคงจะรู้ดีนะว่าคันที่แล้วนะครับทางร้าน Mega Moto ของเรานะครับลงไม่ถึง10 นาทีนะครับติดจองแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะครับคันนี้ห้ามกระพริบตานะครับด้วยสภาพและราคานะย้ำเลยนะครับท่านผู้ชมครับรถพร้อมใช้ขนาดไหนนะครับดูยางนะครับยางนะครับทางร้านเปลี่ยนให้ใหม่นะครับบอกเลยครับทั้ง4เส้นนะครับคุ้มค่าแค่ไหนแล้วนะครับคุณท่านผู้ชมลองคิดดูนะครับรถพร้อมใช้งานเนี่ยยางเนี่ยสำคัญนะครับเดินทางไกลนะฮะบอกเลยว่ายางพร้อมใช้มีชัยไปกว่าครึ่งแล้วนะครับดูทรงรถซะก่อนนะครับสีสันนะครับเงางามฉ่ำสดสวยนะครับโอ้โหนี่แค่กล้องส่องนะครับก็สะท้อนผมอย่างแล้วอย่างแน่นอนนะฮะดูครับดูทรงรถครับมีริ้วรอยไหมไม่มีนะฮะ สวยจัดชัดจริงขนาดนี้นะครับแน่นอนครับลูกค้าบอกเลยครับไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำแน่นอนนะฮะขับไปเลยครับให้สบายใจนะครับดูภาษีซะก่อนนะครับ2564นะครับเดือนอะไรมิถุนายนโอ้โหใช้กันยาวๆนะครับคันนี้นะครับนั่งสบายมากๆนะครับจากที่ผมเคยนั่งคันที่แล้วนะบอกเลยว่าผมยังติดใจนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะลองนั่งพร้อมกันนะครับดูให้จบคลิปนะฮะว่าความสบายนะครับความหรูหรามันขนาดไหนนะครับนี่ครับโอ้โหดูฟิล์มใสเนี่ยมองเห็นโชว์ภายในสวยไหมล่ะลองดูนี่ขนาดว่ายังไม่ได้เปิดให้ดูนะผมเชื่อว่าท่านผู้ชมเนี่ยแอบส่องแล้วแหละว่ามันสวยขนาดไหนนะฮะ มาดูด้านบั้นท้ายกันต่อนะครับท่านผู้ชมเป็นไงครับโอ้โหดูทรงดูสันเป็นไงครับโครเมียมนะครับเงาเงาวิบวับวิบวับนะครับภายในมันเป็นยังไงนะครับขอสั่งการเปิดจากรีโมทเลยแล้วกันนะฮะ อ๋อนี่ครับยกเบาๆนะครับโล่งๆสะอาดตานะครับน้ำมันล้วนนะครับคันนี้ นี่ครับยางอะไหล่มีนะฮะ มาดูด้านเครื่องยนต์กันต่อนะครับท่านผู้ชมเครื่องยนต์เดิมนะครับ 2JZ Jvvti นะครับบอกเลยครับอะไหล่หาง่ายนะครับช่างที่ไหนก็ซ่อมได้นะครับขับได้เลยสบายใจคันนี้เครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับเดินทางไกลได้เลยครับน้ำไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอนครับ ก่อนจะชมภายในนะครับท่านผู้ชมแน่นอนครับดูแผงประตูกันก่อนนะครับแผงประตูเดิมๆนะครับสีเบจนะครับตัดด้วยกำมะหยี่ดูหรูหรามากๆนะครับพร้อมกับทีมลายไม้โอ้โหบอกเลยว่าดูหรูหราสุดๆนะครับเอาละครับผมจะเทกระจกนะครับ เป็นไงครับเอาลงลื่นๆเลยนะฮะ ระบบ One Touch นะครับ ขอเอาลงอีกสักทีเพื่อที่ว่าจะดูกระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะฮะ มาแล้วครับ นะครับ มาเริ่มดูภายในกันเลยครับท่านผู้ชมขอเริ่มที่เบาะนะครับภายในคันนี้นะครับหรูหรามากนะครับเบาะเป็นกำมะหยี่นะฮะคนสะอาดสะอาดนะครับเหมาะสมมากๆครับเทสระบบไฟฟ้าหน่อยน้องอุ้ม
ครับ นี่นะครับ เดินหน้านะครับ ถอยหลัง ที่พี่บอสบอกเมื่อกี้ครับ มันเป็นกำมะหยี่ แต่อันเนี้ยคือกำมะหยี่เกรด A แบบ A บวกบวกที่ประเทศญี่ปุ่น
นะ
ซึ่งเบาะกำมะหยี่แบบเนี้ยแพงมาก ถ้าอยากหามาใส่คือหายาก เพราะเบาะมันจะนุ่ม มันจะแบบ
อันนี้มันเดิมน่ะคันนี้คือของเดิมติดรถนะนี่ครับท่านผู้ชมมาต่อที่คอนโซลฮะดูครับดูความสมบูรณ์ของคอนโซลนะฮะเป็นไงครับสีเบจนะครับตัดด้วยทีมลายไม้ฮะท่านผู้ชมครับจับตาดูที่แอร์ให้ดีนะครับอันนี้เปิดระบบสวิงไว้นะครับโอ้โหเป็นไง
ใช่เบาะมันจะแบบพิเศษมาก
รถยุโรปยังไม่มีเอาสิ
เนี่ยแอร์สวิงหันซ้ายหันขวา
ออโต้เองเห็นไหม ท่านผู้ชมครับตรงนี้นะครับก็ตามอายุตามการใช้งานนะครับ หน้าจอของแอร์นะครับแล้วก็อันนี้คือ FM นะคลื่นวิทยุนะครับบางคนถามอ้าวแล้ววิทยุอยู่ไหนนะฮะอยู่นี่ครับผม นี่ครับใส่ซีดีใส่เทปนะครับ มาดูด้านคนขับกันต่อครับท่านผู้ชมแน่นอนครับขอเริ่มจากแผงประตูนะครับเหมือนกันครับสีเบจนะครับหนังสีเบจนะครับตัดด้วยกำมะหยี่นะครับพร้อมทีมลายไม้ดูหรูหรานะฮะ test ระบบกระจกไฟฟ้าหน่อย
ครับ ออโต้ ลงมา เดี๋ยวปรับไฟฟ้าให้ดูนะครับ
จบมองข้างต่อเลยครับ
กระจก มองข้างปรับตรงนี้นะครับไฟฟ้านี่
ตรงนี้ ใช่ ตรงนี้ ขวา ซ้ายขึ้น ลงแล้วเมื่อกี้ไม่ได้โชว์พับนะครับนี่พับได้ ปกติสองข้าง
เฮ้ยนี่กระจกอยู่ข้าง พับได้โอ้บ้าไปแล้วบ้าจริงเลย ท่านผู้ชมครับจุดที่นั่งบ่อยที่สุดนะครับแน่นอนครับที่นั่งคนขับครับแต่ดูสภาพซะก่อนนะครับดูครับกำมะหยี่สมบูรณ์ขนาดไหนนะครับมีแต่งมีขาดไหมไม่มีนะฮะสวยดูหรูหรามากๆที่สำคัญครับระบบไฟฟ้าเชิญครับ
ครับฝั่งคนขับจะพิเศษกว่าคนฝั่งนั้นคือฝั่งนี้จะกระดกได้นะครับนี่ ท่อนหน้านี่ท่อนหลัง
เฮ้ย
นะครับอันนี้เลื่อนหน้า ถอยหลัง นี่แล้วก็พนักพิง
ไฮไลท์อีกหนึ่งอย่างนะครับของท่านผู้ชมครับจับตาดูตรงนี้ให้ดีนะฮะดูที่คอนโซลเรือนไมล์นะครับเริ่มจากเรือนไมล์ก่อนเลยนะครับไม่เหลืองไม่แตกไม่ลอกนะครับและที่สำคัญนะครับท่านผู้ชมดูเลขไมล์นะครับ 156,895 กิโลนะครับร้านเราขายแต่ไมล์แท้ๆนะครับไม่มีการกรอไมล์นะครับผมและดูคอนโซลครับลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดแน่นอนครับพร้อมนำเสนอนะฮะอ๋อขอโทษทีพวงมาลัยลืมเลยมองข้ามไปได้ยังไงปรับไฟฟ้าน้องอุ้มโชว์
นี่ครับลง ขึ้น เข้า แล้วก็ออก ยังไม่หมดนี่ เห็นอย่างนี้นี่มีระบบนี้นะ
เฮ้ย welcome seat
ไงเท่เปล่านี่แล้วแค่เสียบนี้
แค่เสียบก็พร้อมแล้ว
แค่เสียบก็พร้อมใช้
โอเค มาถึงที่นั่งผู้โดยสารนะครับดูแผงประตูกันก่อนนะครับหนังสีเบจนะครับตัดด้วยกำมะหยี่และก็ทีมลายไม้หรูหราเช่นกันนะครับอุ้มเอากระจกลงสี
ครับ เป็นออโต้ด้วย
มาดูข้างนี้กันต่อครับ เรื่องกระจกไฟฟ้าทุกอย่างสมบูรณ์นะครับทีนี้มาดูเบาะกันต่อนะนี่ครับเป็นไงครับดูกำมะหยี่ทั้งคันนะครับสวยหรูหรามากๆนะฮะนี่ครับนี่ครับสามารถปรับนี่ได้ด้วยนะดูนี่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 ปรับเบาะไฟฟ้านะครับ ตรงนี้นะฮะถอยหลังนะครับไม่เพียงแค่ด้านนั้นครับด้านนี้ครับท่านผู้ชม เป็นไง และที่เห็นนี่ครับซูมเข้ามาครับ ตู้เย็นนะฮะมีตู้เย็นนะครับตัวนี้ และที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างครับตรงนี้นะครับไม่ใช่เก๊ะเก็บเศษตังค์หรืออะไรทั้งนั้นนะฮะ ปึ๊บ ระบบสั่งการนะครับ นี่ครับด้านบนนะครับสั่งวิทยุนะฮะเปิดปิดนะครับเพิ่มเสียง เอาลงนะฮะ ข้างล่างนะครับอุณหภูมิแอร์นะฮะไหนลองลดอุณหภูมิหน่อยสินี่ปกตินะได้ยินเสียงใช่ไหมและนี่ครับซูมที่ด้านหลังเลยครับม่านหลังไฟฟ้านะฮะ โอ้โห อะไรจะหรูหราปานนี้ และที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างขาดไม่ได้เลยนะฮะดูนี่ครับ เลื่อนสีออกไปเลื่อนออกไปอ้าวเอากลับเข้ามา เลื่อนอีกทีนะฮะ อ้าวเอาเลื่อนไปอีกนี่ครับพนักพิงนะฮะ และอีกสำคัญเลยครับใส่ใจผู้สูงอายุนะครับมือจับแบบนี้นะครับไม่ได้เล่นรถไฟตีลังกานะครับไว้ให้ผู้สูงอายุจับนะครับประเทศญี่ปุ่นนะครับถือเป็นประเทศที่เขาใส่ใจผู้สูงอายุอย่างมากนะฮะ
นิ่งจนลิงหลับ
หน้าด้านชิบหาย
โอ้ยเหี้ยอะไรวะ เอาแล้วเหรอ ไม่นับเลย
โคตรหน้าด้านเลย
อะไรอ่ะโอ้
สดสดนี่แหละสดสดนี่แหละ
เฮ้ยรถ
อันนี้จริงไม่มีอะไรของจริงไม่มีแสดงเลยเนี่ย
เอาแล้วเหรอ
รถมันติดอยู่ดิเห็นปะ
โอ้
โอ้ยหน้าด้านมาก
โอ้ย
ฮะถามจริงกลางคืนมึงทำอะไรเนี่ย
นอน
ฮะเอาแล้วกลางวันก็นอนเหรอ
อ่ะ ไม่ไหวไม่ค่อยสบายฟังเสียงดิ
โอ้
ไม่ใช่
ตาย
ตื่นเช้าอาบน้ำให้ลูกทำกับข้าวให้ลูกป้อนข้าวลูก
โอ้โหดูดีมาก
Family Man
พูดจริง
เออ
เอาเป็นว่านะครับภาพที่เห็นเมื่อกี้
เอานี่เอาเลยเหรอ
เอาแล้วเอาเลย เอาเป็นว่าภาพที่เห็นเมื่อกี้นะครับด้วยความที่ว่ามันนั่งสบายจริงๆนะ ก็นั่งกี่ครั้งก็ยังประทับใจนะฮะลืมภาพเมื่อกี้ไปโชว์ออปชั่นดีกว่าเอาละครับผมขออนุญาตปรับเบาะไฟฟ้าด้านหลังก่อนเลยแล้วกันนะครับก่อนอื่นนะฮะ นี่นะฮะ ด้านเอาลุกสิเทียบหน่อยให้เขาเห็นหน่อย นี่มันปรับได้หมดนะฮะ
ขอดูตู้เย็นหน่อย
ได้ครับ
เอากล้องแหย่ไปเลยจะได้ยินเสียงลม
เย็นไหมเย็นไหม
เย็นเย็นเย็น
อ๋อมันมีเสียงลมอยู่ข้างในเหรอ
มี
มีเอากล้องแหย่ไปเลยได้ยินเสียงลมแน่นอน
ขอดูหน่อย
ได้เครื่องดื่มเย็นๆนะ
โอ้ยเย็นจริงว่ะ
จริงดิ
นี่ครับผมสามารถสั่งการจากตรงนี้ได้เลยนะครับขออย่างแรกนะฮะเอาม่านหลังขึ้นก่อน โอเคนะ อันนี้ที่เห็นด้านล่างนะครับ คือปรับอุณหภูมิแอร์นะครับ แอร์นะครับท่านผู้ชมเมื่อกี้ผมลืมบอกนะครับ มันเย็นฉ่ำทั่วถึงแน่นอนนะครับ จ่อขนาดนี้นะฮะ เห็นไหม
แอร์ราวแอร์ราว
นี่นะครับ ปรับอุณหภูมิก็เลือกเอาอันนี้ก่อนดีกว่าโหมดนะ อันนี้ผมปรับไว้ high นะครับ auto low high เอา high เหมือนเดิมแล้วกันนะ
เอา low ดีกว่าเสียงมันเข้า
โอเค low ก็ได้ อันนี้ก็ปรับอุณหภูมินะครับ แต่ตัวเลขมันจะอยู่ที่ข้างหน้านะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าตอนนี้เท่าไหร่
นี่23 23.5
โอเคนะ
กลับมา 23เหมือนเดิม 22.5
ถือว่าลงใช้งานปกติ ตากล้องนั่งสบายไหมฮะ
โคตรสบาย
เอาเพื่อความสบายไปอีกนะฮะ
ผมบอกสุดแล้วเนี่ย
นี่เอาไว้พอนะครับ
จับแต่ง
ผมบอกเลย
VIP น่าจะเหมาะ
โอ้โหเดิมๆนี่แหละฟินเลยแหละ
วันนี้นะ น้องอุ้มจะขับแกล้งผม ผมก็ไม่หวั่นนะครับ ผมมีที่จับสำหรับคนผู้สูงอายุอย่างนี้นะ บอกเลยไม่มีหลังติดเบาะไม่มี แต่ถ้าเมื่อกี้มันทำตอนผมหลับอยู่ก็ไม่แน่ เครื่องเกียร์ช่วงล่างเป็นยังไงครับ
โอ้โหช่วงล่างนี่บอกได้เลยว่าโคตรนิ่มนิ่มแบบผมว่า คือถ้าแบบไม่อยากเล่น S Class นะ เล่นแค่นี้ก็พอแล้วอะคือแบบนิ่มมาก ส่วนเครื่องก็ Jvvti ครับ ยังไงก็แรง นี่เว้นระยะสักหน่อย
นั่นคือที่สำคัญนะคือโอ้โหมันเอาจนได้
เอ้ย
มันหาจังหวะจนได้เนอะ
เนี่ยก็มันบอกแล้วเว้นระยะตั้งหน่อย
โอ้โห
เราต้องเว้นระยะเพื่อความปลอดภัย
โอ
แล้วก็คือเนี่ยมันเสียอย่างหนึ่งคือเราถ่ายกันกลางวัน
้
ผมโคตรอยากให้คุณลูกค้าเห็นตรงมุมเสาสองข้างอะกลางคืนนะครับเวลาเราเปิดไฟหน้ามันจะเป็นไฟหรี่เขียวๆอะสวยมากเลยนะกลางคืนอะ
ทำไมต้องเขียว
มันเป็นสีเขียวคือสีที่ขับกลางคืนเวลาเราเห็นแล้วมันสบายตาพี่
จริงเหรอ
ใช่มันจะเป็นเหมือนเสาสองข้างแบบ
อืม
กะระยะของมันอะสวยกลางคืนแบบสวยเลยอะ
แสดงว่า
แล้วเมื่อกี้พี่บอยไม่ได้เปิดนี้ให้คนดูนี่
อ๋อ
ช่องเก็บของอีกช่องหนึ่งอยู่ตรงนี้นี่
แสดงว่าอังกลางคืนนี่เราชอบแอบออกมาบ่อยนะ
เฮ้ยเบาๆสิ
ดูทรงแล้ว
นี่แอร์สวิงเวลาขับนะรู้สึกแบบบรรยากาศมันดีอ่ะ
เชื่อไหมว่าเกิดมาเนี่ย จากที่คลิปที่แล้วที่ผมเคยบอกนะครับว่าเฮ้ยผมก็ไม่เคยเห็นแอร์สวิงในรถยนต์นะ เพิ่งมาเห็นใน Toyota Crown ไอแอร์สวิงเนี่ยส่วนใหญ่นะจะเป็นแอร์บ้านใช่ไหม
ใช่ ใช่แล้วเมื่อกี้พี่บอสโชว์มาหลังจริงๆตรงนี้ก็กดได้นะเนี่ย ครับเก็บให้นี่
ไม่อยากให้ยุ่งอ่ะทำไมจะสั่งจากข้างหลังเอาขึ้นทำไมอ่ะ
แล้วก็คันนี้อีกอย่างหนึ่งนี่มีระบบไอ้นี่นะอันนี้คือเกียร์ธรรมดา เราปรับให้มันเป็นสปอร์ตได้ด้วยนะมันก็จะลากเกียร์ยาวขึ้น นี่สปอร์ตแล้วก็ overdrive ใช้ได้ปกตินี่ไฟ overdrive ขึ้น ใช้ได้ปกติ
Overdrive คืออะไรครับ
overdrive ก็คือ
นั่นมันไม่ใช่แค่ไฟ overdrive นะไฟน้ำมันก็ขึ้นนะ
ก็นี่ถือตังเห็นไหมเนี่ยถือตังรอแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ย <laughs> ถือตังรอแล้วเนี่ย
หลักการของ overdrive อะครับมันก็คือสมมติอย่างรถมันมี4 speed ใช่ไหมถ้าเรากระทืบ kick down อย่างที่ผมทำเมื่อกี้มันจะลงทีเดียว2เกียร์เลย แต่การที่เรากด overdrive เหมือนเราวิ่งอยู่เกียร์4เรากดปุ๊บมันจะลงมาแค่3มันจะไม่กระชากแบบเกินไปอะ ประมาณนี้ครับหลักการของมัน
ว้ายเสียใจด้วยรถติดแกล้งกูไม่ได้
เฮ้ยรถอย่างนี้ขับนิ่มๆดีกว่า
แกล้งผมไม่ได้วันนี้นะครับแต่ก็
ใจก็อยากแกล้งนะแต่น้ำมันหมดผมก็ไม่อยากเข็นเหมือนกัน
กลัวอะไรอ่ะนี่เติมด้วย
เติมเลยไหม
เติมเลย เข้าปั๊มเลย ไม่ต้องแปลกใจนะครับ เป็นเรื่องธรรมชาติของทางร้าน Mega Moto จริง ๆ นะครับ ขับคือรถที่ร้านเนี่ยไม่ใช่ว่าเราไม่ดูแลนะ คือเราใช้จริงทุกคัน
เราใช้จริงทุกคัน
ก็คือเอาไปขับบ่อยแล้วไม่เติมนี่แหละ
เออยี่พูดให้มันดูดีหน่อย
ก็อย่างนี้หลายๆคลิปที่พูดมาก็มีอยู่คนเดียวเอาไปใช้อะ
เออใช่
คลิปครับคลิปนั้นก็เอาไปเชียงใหม่อย่างนี้
บอก ผมเป็นเจ้าของร้านครับ เติม500โอ้โหอายเขาจะตายอยู่แล้ว
เฮ้ยมันข้างซ้ายนี่หว่า
โอ้โหตายตาย
เติม BM เพลิน ลืม
เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมกับเจ้า Toyota Crown Royal Saloon คันนี้นะครับ บอกเลยนะครับหรูหราไม่แพ้รถแบรนด์ยุโรปแน่นอนนะครับ ขับไปใช้งานจริงได้เลยนะครับ ไม่มีอายใครนะครับ วันนี้นะครับทางร้าน Mega Moto นะครับขออนุญาตเปิดราคาที่ 399,000 บาทเท่านั้นนะครับ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ด้วยนะ ดาวน์เริ่มต้นที่ 79,000 บาทนะครับ ถูกใจนะครับมาชมตัวจริงได้ที่ร้าน Mega Moto Superbike Store นะครับติดตามทางหน้าเพจก็ได้นะฮะขอบพระคุณทุกการติดตามนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ Mega Moto ครับ อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งให้กับช่อง Mega Moto นะครับ เพื่อติดตามโปรโมชั่นและรถที่เข้ามาใหม่ได้ทุกวันเลยนะครับ